พี่ไก่สวัสดีครับพี่
เฮ้ย ว่า
วันนี้ผมปิดเทอมนะครับ มีอะไรแบ่งไหมครับพี่
มีอะไรแบ่งไหม แป๊บนึงนะ มีอะไรแบ่งไหมเหรอ สามอันพอปะ
พอครับพี่
ปิดเทอมนะ เอาแค่นี้พอนะ
ครับ
เอามา เราหยิบดู ถูกใจ ถูกใจ
เท่าไหร่พี่ไก่สุขใจอ่ะ
4,000 ได้ปะ
ใช่ 4,000 สุขใจ พี่ไก่สัก 30ได้ไหมพี่สุขใจ
หืม
30ได้ไหมครับ
32แล้วกันไป คนละครึ่งทางไป คนละนิด คนละนิด
แล้วโบเล็กอะพี่
โบเล็ก 1,500ได้ไหม สวยเลยนะ
โบเล็ก 1,100ได้ไหมพี่ไก่
1,100ป่ะ
500ได้
1,100 1,100ป่ะ 1,100ป่ะ
แล้วไอ้ครับหลอดสุขใจอะพี่
1,000แล้วกัน อันนี้เท่าไหร่เนี่ย 32
อันนี้ 1,100ครับ
11 32 43นะ
ไอ้สัก 8ได้ไหมพี่หลอดสุขใจ
800เหรอ อันนี้ 43 51ไป เดินทาง เดินทางเลย
พี่ครับ
บาง ฮะ
แต่ว่าผมมีพ่อรวยพี่ มีพ่อรวยอยู่องค์นึงครับ
อะไรพ่อรวยอะไร
ผมซื้อมาเมื่อเช้าครับพี่
ไหนดูดิ เท่าไหร่
สัก 3,500ได้ไหมพี่
ยาขาว
ใช่ครับ
แพงไหม ขายไม่ข้าม 30
เท่าไหร่
ขายไม่ข้าม 30 28แล้วกัน
พี่ไก่ผมขอ 30ได้ไหมพี่ ทุนผมมา 30
30
ใช่ครับ
30เท่ากับพี่ต้องเพิ่มเท่าไหร่วะ ตอนนี้
อันนี้ 51ครับ อันนี้ 30ก็ 2,100เลย
2,100 ได้ ได้ ได้
โอเคครับ
แบ่งให้น้องไป ครับพี่ เอาไปใส่ถุงแล้วไปโอนตังค์ได้นะ
ครับพี่
แล้วอย่าดื้อนะ ปิดเทอมแล้วนะ
ครับพี่
รู้ปะเนี่ย เข้าใจปะ โอนตังค์ให้นะ